สวัสดีครับ พี่ๆและเพื่อนๆ วันนี้ผมก็จะพามาชม นกคุ้มหลวงพ่อกวยแห่งวัดบ้านแคนะครับ มาเรามาดูกันครับ หน้าตานกคุ้มนะครับ ก็เป็นแบบนี้ นะครับ สมัยก่อนมีทำเยอะนะครับ ก็แล้วแต่เอกลักษณ์ของแต่ละคนแต่ละอาจารย์ อันนี้จะมีหมายเลขกำกับนะครับ 99 นะครับ อันนี้จะเป็นหมายเลขกำกับ 76 นะครับ ก็ทุกตัวที่ออกมานะครับ เขาก็จะ run number ไว้ นะครับ แล้วแต่ละรุ่นแต่ละปีนะครับ เราก็จะมาชมยันครูของท่านนะครับทันยันที่ท่านเขียนในตะกรุดหรือว่ายันสากลของท่านนะครับ นี่นะครับ มีหลากหลายรูปแบบนะครับ นี่นะครับยัน พวกนี้ทำสมัยนั้นน่าจะเป็นปูนปลาสเตอร์นะครับ ผสม กับผงพุทธคุณนะครับ อันนี้หมายเลข 99 นะครับ เรามาดูหมายเลข 76 ครับ นะครับ แบบนี้ นะครับ ด้านหลังก็ยันตัวเดียวกันครับ ความเก่าก็บ่งบอกไปตามกาลเวลา นกคุ้มก็คุ้มภัยนะครับ แล้วก็ ทางด้านค้าขายนะครับ ตัวนี้ 76 นะครับ ส่วนมากเขาก็จะบูชาเป็นคู่ จะเป็นตัวผู้หรือตัวเมียนี่ผมไม่แน่ใจ นะครับ แต่เขามาเป็นคู่นะครับ นี่ ดูยันหลังนะครับ ก็ วันนี้นะครับ ขอจบแค่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ ช่วยฝากกดติดตามนะครับ กดถูกใจกดแชร์นะครับ แล้วก็คอมเมนต์ได้ครับ พูดคุยกัน วันนี้ก็สวัสดีครับ